สยาม Selection บริษัทการตลาดและการโฆษณาออนไลน์ที่กำลังมาแรง นำทีมโดยคุณทัชชะชัยปราณี ดรปิยสุนี ปราสาททองโอสถชัยปานี หนึ่งในลูกหลานตระกูลมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทย ที่มีธุรกิจมากมาย เช่น โรงพยาบาล สายการบิน เป็นต้น มาพร้อมกับ ซี อี โอ หนุ่มไฟแรง คุณนพวิน กิติรัตน์ไพศาล นักธุรกิจยุคใหม่ที่มีประสบการณ์คับคั่งกว่า สิบสี่ ปี ทางด้านธุรกิจออนไลน์ พร้อมลุยงานกับทุกคน เสริมด้านออฟไลน์ กับคุณเขมรัตน์ทองรัตน์ที่จะมาผนึกกำลังกันสร้างความแข็งแกร่งทางด้านการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ สุดท้ายกับคุณสศิธันพุทธคุณปัญญา ซี ที โอ มือฉมังที่จะมาวางระบบให้ Selection ไม่เป็นรองใคร Selection มีความพร้อมในการสร้างธุรกิจอย่างมั่นคง ด้วยบริษัทที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า ยี่สิบ ไร่ ใจกลางเกษตรนวมินทร์ มูลค่าหลายพันล้านบาท พร้อมทั้งมีเงินทุนหมุนเวียนเป็นกระแสเงินสด ปลอดเงินกู้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มีทีมผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานกันอย่างเป็นระบบ ทีมงานสื่อโฆษณาคุณภาพที่สามารถผลิตสื่อ support ทีมงานได้อย่างหลากหลาย มีระบบสอนงานออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้งานได้ อีกทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยช่วยให้การทำงานเป็นไปได้อย่างง่ายดาย Selection นับเป็นธุรกิจออนไลน์รูปแบบใหม่ที่น่าจับตามอง ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องสต็อกของ ไม่ต้องส่งของเอง ด้วยระบบ Digital Biosphere ที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้หลายช่องทาง มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา Selection